นี่ครับ เขาเขียนไว้เลยว่า baikal ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า baikal นี้เขาผลิตปืนสั้นมาด้วยเหรออ่ะปืนที่อยู่ในยี่ห้อนี้นะครับอ่ะถ้าเราพูดถึงยี่ห้อเลย คือยี่ห้อ baikal รุ่น เอ็ม ยู ห้าสิบห้าขีดหนึ่ง เอ็ม นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขอนี่ครับ นี่ครับ เอ็ม ยู ห้าสิบห้าขีดหนึ่ง เอ็ม ซึ่งบ้านเราเนี่ยเรียก เอ็ม ยู นะครับ แต่ในภาษาที่ผมลองได้ถามพี่ๆหรือผู้รู้หลายๆคนนะครับ ตัว U นี้ไม่ใช่ในภาษารัสเซียไม่ได้ออกคำเสียงคำว่า U นะครับ เขาจะเรียกว่า C นะครับ หรือเราเรียกกันว่า เอ็ม ซี ห้าสิบห้า บางคนถ้าบอกว่ารู้จักปืน เอ็ม ซี ไหม ถ้ารุ่นเก่าๆ ก็จะรู้ครับไอ้รุ่นเก่าๆ บางคนเรียก เอ็ม ยู แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ๆ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะพวกอายุสักสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยเขาจะเรียก เอ็ม ซี นะครับ ผมก็ไม่รู้นะ อันเนี้ยเป็นของนักกีฬาอาวุโสท่านหนึ่งนะครับ พอดีท่านเอามาให้ผมทำความสะอาดที่บ้านก็เลยขออนุญาตท่านถ่ายทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะงานสวยครับ เป็นปืนในระดับการแข่งขัน เป็นเนี้ยว่าง่ายๆคือคล้ายๆจะเป็นเหมือนคู่แฝดก็จะว่ากันไม่ใช่นะครับ จะว่าคู่แฝดก็คือเป็นในประเทศรัสเซียเนี่ยหรือ ยู เอส เอส อาร์ เนี่ยเขาจะผลิตปืนสไตล์ free pistol นี้ขึ้นมาสองยี่ห้อคือหนึ่งยี่ห้อ เอ็ม ยู หรือ เอ็ม ซี ตัวนี้แหละครับ เป็นรุ่นใบไอรุ่น เอ็ม ยู เนี่ยแหละ ที่เราเรียกกันในภาษาบ้านเราเนี่ย ถ้าบอกปืน เอ็ม ยู เขาก็จะรู้จักเลย กับอีกตัวหนึ่งคือ ตอส สามสิบห้า เอ็ม เดี๋ยวผมจะเอาตอสให้ทุกท่านได้รับชม แต่อีกสักพักหนึ่งละอีกสักครู่ ผมขอดูตัวนี้ก่อนละกัน ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ค่อนข้างที่จะเป็นยี่ห้อ baikal อ่ะรุ่น เอ็ม ยู ตัวนี้เนื้องานสวยมากครับ นี่ครับ ดูครับ งานปานีตครับ เป็นปางงานปืนรุ่นเก่ายุคเก่านะครับ ตัวนี้ที่ผมได้ถามพี่ๆท่านหนึ่ง เขาให้ข้อมูลว่าเลขสองตัวหน้าเนี่ยนะครับ คือบอกปีการผลิตครับ ก็แสดงว่าปืนกระบอกนี้ผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับ ซึ่งปืนตัวนี้เริ่มการผลิตผมไม่แน่ใจนะว่าเริ่มการผลิตปีไหน แต่สิ้นสุดในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้คือ หนึ่งเก้าแปดแปด เอ็ม ยู ห้าสิบห้า หนึ่ง เอ็ม เป็นรุ่นสุดท้ายของปืนรุ่นนี้ก่อนปิดสายการผลิตนะครับ ตัวนี้เนื้องานจะสวยกว่าปืนตอสนะครับ ตัวนี้ได้ทำการตกแต่งครับ ถ่วงปลายลำกล้องนะครับ นี่ครับ ถ่วงปลายลำกล้องโดยใช้ทองเหลืองนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูแล้วกันนะครับ อ่า นี่ครับ